สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนางแม ชาแนลนะคะ คลิปนี้จะเป็นความฝันในคืนวันที่ 28 มิถุนายนค่ะ ส่วนท้ายๆคลิปจะเป็นความฝันในคืนวันที่ 29 มิถุนายนนะคะ นำความฝันมาฝากท่านผู้ชมค่ะนำแนวทางตัวเลขของคนอื่นมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เพื่อสนับสนุนการลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นางแมนะคะได้อ่านความคิดเห็นของท่านผู้ชมค่ะ เขียนบอกว่าเสียงไม่มีคือ นางแมนะคะขอคำอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ เพราะว่านางแมเมื่อลงคลิปไปแล้ว จะไม่สามารถเข้าไปดูคลิปของตัวเองใน YouTube ได้นะคะ จึงไม่ทราบว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น แต่ว่านางแมได้สอบถามกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะสำหรับคลิปเมื่อวานนี้ การลงคลิป YouTube คนที่ดูจากทาง YouTube ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าในคลิปของนางแมเกิดปัญหา หรือว่ามีข้อผิดพลาดนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังช่วยอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมให้กับนางแมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูความฝันกันเลยค่ะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูลเจ้าของความฝันนะคะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านค่ะ สมาชิกท่านแรกนะคะ ฝากฝันของสามี ท่านบอกว่าสามีเป็นคนฝันแม่นมากเลย เขาฝันในคืนวันที่ 28 ฝันว่าไปซื้อปลาจำนวน 170 บาท ได้ปลามาเยอะมากๆเลย ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้ชาย ท่านฝันว่าได้ไปเปิดซองลุ้นวัตถุมงคล จากนั้นเปิดซองได้รกแมวกับตัวอ่อนแมวป่า แต่ว่าต้องเสียเงินให้เขาไปจำนวน 1,500 บาท ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าเครื่องสูบน้ำระเบิด ผ่าครึ่งตกน้ำ แต่ที่น่าแปลกคือเครื่องยนต์ตกน้ำแล้วยังสามารถทำงานได้ หมายเลขเครื่องคือ 502 ท่านผู้ฝันชอบตัวเลข 5052 และ 02 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าสามีเสียชีวิต ในฝันท่านร้องไห้หนักมากเลย สามีของท่านเกิดพ.ศ. 2521 เขาอายุ 45 ปี ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าคุณยายนิมนต์พระมาที่บ้าน แล้วพระขึ้นไปบนบ้าน บอกให้หาอึ่งมาสองตัว แล้วเอาพริกมาทาที่ขาสองข้าง จากนั้นให้หาน้ำมาด้วย พระท่านได้มาแล้วบอกกับท่านผู้ฝันว่าจะได้มีแรงนั่งสมาธิ ในฝันท่านเห็นพระท่านเขียนตัวเลขว่า 317 เท่ากับ 03 จากนั้นท่านผู้ฝันและยายได้ถามพระว่าใบ้หวยใช่ไหม หลวงพ่อท่านบอกว่าไม่ใช่นะโยม อันนี้ตัวเลข 317 เท่ากับ 03 คือบ้านเลขที่นะ ความจริงแล้วบ้านเลขที่ของท่านผู้ฝันจริงๆ คือบ้านเลขที่ 101 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านแปลความฝันมาด้วย และมีหลายความฝัน ฝันว่าสามีพาไปขุดตะขาบและเอาไปขาย ตัวเลขที่ท่านแปล 538 จากนั้นยังฝันต่อว่าสามีซื้อยาบ้ากับตำรวจ แล้วเอาไปนั่งแพ็คยาบ้าใส่กล่องขาย จากนั้นตำรวจจึงซ้อนแผนจับท่านผู้ฝันกับสามี ท่านแปลตัวเลข 119 และ 019 ฝันสุดท้ายฝันว่าเอากุญแจล็อกรถ ทะเบียนรถของท่านคือ 158 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าโทรศัพท์ตัวเองแบตบวม แบตพองเปิดออกแยกออกจากกัน เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านจริงๆ คือ 545 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว เลขท้าย 65 จากนั้นฝันว่ามีคนมาเรียกให้ไปเอาเนื้อหมูสดเยอะมาก ในฝันท่านไม่มีเงินสด จึงจะขอโอนผ่านบัญชีธนาคาร และบอกให้เขาจดหมายเลขบัญชี ซึ่งเขาเขียนธนาคารการค้าเนื้อในลาว ท่านผู้ฝันถามเขาราคาเท่าไหร่ เขาบอกราคา 19 และ 75 สรุปแล้วราคาในฝันคาดว่าจะเป็นราคาเนื้อคือ 1,975 บาท ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝากความฝันของคุณแม่ คุณแม่ฝันว่าคุณน้าขับรถลงคลอง ทะเบียนรถที่คุณน้าขับในฝันคือ 4306 ความฝันต่อมานะคะ จะเป็นความฝันสุดท้ายที่นางแม่ได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังในคลิปนี้ค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันกลางวัน ฝันว่าสามีเอารถไปขนส้ม เงาะได้มาเต็มคันรถเลย ทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ 9745 ความฝันหลังจากนี้จะเป็นความฝันในคืนวันที่ 29 มิถุนายนนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ นางแม่นำความฝันของคนอื่น ซึ่งเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจ ลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ คลิปนี้นะคะ นางแม่ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกวันนะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ